สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับวันนี้วันที่ 20 นะครับเดือน 11 2566 ครับ เวลาประเทศไทยครับ 17:55 น.นะครับก็วันนี้มากับประเด็น topic ที่ตั้งเป็นหัวเรื่องนะครับก็คือว่าเมื่อยื่นนะครับสปก. 4-01 นะครับเพื่อออกโฉนดเพื่อเกษตรกรรมแล้วเนี่ยสิ่งที่จะได้รับคืออะไรนะครับก็หลายคนก็ถามไถ่ประเด็นเหล่านี้มานะครับก็เอาเป็นว่าก็จะมาไล่เรียงกันละกันนะครับ สำหรับโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ย ก็ต้องบอกว่าตัวตนที่แท้จริงมันยังเป็นเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือชื่อเท่านั้นเองครับ มันยังเป็นไม่ว่าจะเป็นสปก. 4-01 ไม่ว่าจะเป็นโฉนด เพื่อเกษตรกรรมนะครับ ตัวตนที่แท้จริงของมันก็คือ หนังสืออนุญาตครับ หนังสืออนุญาตครับผู้มีชื่อไม่ใช่ผู้มีสิทธิ์ นะครับ ผู้มีชื่อเป็นเพียงผู้ได้รับอนุญาตและ การเข้าทำกินการเข้าอยู่อาศัยเป็นไปโดยแทน หรืออาศัยสิทธิ์จากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเท่านั้นครับ ศักดิ์และสิทธิ์มัน เป็นแบบนี้ครับ ทีนี้ แต่ที่เปลี่ยนมาก็ชื่อนะครับ ทีนี้เรามาดูเมื่อเราไปยื่นเงื่อนไขหลักเกณฑ์แน่นอนว่าต้องได้รับอนุญาตมาแล้วไม่น้อยกว่า5ปีใช่ไหมครับ ช่วงนี้เป็นช่วงระยะเริ่มแรกเขาจะยื่นเรียกว่า ในหลายๆพื้นที่ เพื่อ ให้มีการเรียกว่า โชว์ผลงานนะครับแถลงโชว์ผลงานตาม นโยบายที่หาเสียงหรือ ให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้ครับที่ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยแกบอกว่าให้คำมั่นสัญญาครับ100 วันแรกนั่นแหละครับ จะทำให้ได้ ซึ่งคำมั่นสัญญานี้ที่ให้กับพี่น้องประชาชนก็แน่นอนว่า บางพื้นที่นะครับบางพื้นที่บางจังหวัดก็มี การเรียกว่านำร่องเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวและในหลายๆจังหวัดก็จะมีรายชื่อที่กำหนดมาว่าใครยื่นรอบนี้ได้ไม่ได้อย่างไร แต่ส่วนใหญ่แล้วก็นู่นแหละครับหลังปีใหม่นั่นแหละครับ ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับใครไม่มีรายชื่อก็ตรวจสอบกันอีกทีนะเพราะว่าระยะนี้น่าจะเอาเป็นว่าถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือเอาผลงาน นะครับเอาผลงานก่อนครับเอาผลงานเพื่อมาแสดงต่อพี่น้องประชาชน มาแถลงข่าวมาโชว์ต่อพี่น้องประชาชนว่านี่ไง ทำให้เห็นแล้วนะผลงานตามที่ตั้งเป้าไว้100 วันแรก นะครับ แล้วก็มีการแถลงข่าวว่าทำแล้ว และจะทำต่อ <laughs> ส่วนจะทำได้ ขนาดไหนก็ว่ากันไปแล้วกันครับแน่นอนว่า คนที่อยู่ในเงื่อนไขก็คือได้รับอนุญาต มาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปีนะครับ ดูจากไหนดูจากวันที่ได้รับอนุญาตนะครับนับต่อจากการได้รับอนุญาตครั้งแรกด้วยนะครับ เมื่อไปยื่นปุ๊บกรอบระยะเวลามันจะเป็นอย่างนี้ครับ กรอบระยะเวลาพิจารณาดำเนินการเนี่ยตามระเบียบเนี่ยซึ่งส่วนโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจะอยู่ในส่วนที่5ของระเบียบ ที่เปิดประชาพิจารณ์ละกันครับตอนนี้เขาปิดเรียบร้อยและรอประกาศอย่างเป็นทางการในเดือนธันวาครับซึ่งเขาคาดว่าประมาณกลางเดือนครับหรืออาจจะก่อนนั้นนิดๆนะครับ ระเบียบเรื่องโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมก็จะอยู่ในส่วนที่5เป็นส่วนเพิ่มเติมจากระเบียบปี64นั่นแหละครับ นะครับ ไปเขียนเพิ่มในระเบียบปี64ครับระเบียบปี64เนี่ย ก็คือระเบียบ คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมว่าด้วยหลักเกณฑ์เงื่อนไขวิธีการในการคัดเลือกและการจัดที่ดินการโอนการตกทอดทางมรดกสิทธิ์การเช่าหรือเช่าซื้อและการจัดการทรัพย์สินและหนี้สิน แน่นอนว่ากฎหมายตัวนี้แหละครับที่มา ในห้วงเวลา 16 กรกฎาคม 64 ที่ เป็นระเบียบใหม่ในห้วงเวลานั้นระเบียบตัวนี้ก็ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับผู้กองเป็นคนออก เป็นคนลงนามเหมือนกันครับ แต่ ประเด็นมีประเด็นเรื่องการบังคับใช้ ใน การปฏิบัติงานอยู่พอสมควรเนื่องจาก แก้ไม่หมด <laughs> แก้ไม่หมดแก้ไม่พร้อมกันเอาเป็นว่าเรื่องนั้นไม่เป็นไรครับมาเรื่องนี้เมื่อไปยื่นปุ๊บในกรอบระยะเวลาก็หลายตามระเบียบเขาบอก90วันครับพิจารณาไม่แล้วเสร็จเนี่ยก็ขยายออกไปได้ครั้งละไม่เกิน30วันครับนี่คือกรอบระยะเวลาในการดำเนินการเมื่อไปยื่นแต่รอบแรกผมคิดว่าคนที่รอบแรกเนี่ยจะเร็วนะจะเร็วจะไวอยู่แล้วครับเพราะอะไรครับเพราะรัฐมนตรีต้องโชว์ผลงานแถลงผลงาน นะครับ กรอบระยะเวลามันจะเป็นไปตามนี้นะ และเมื่อยื่นปุ๊บเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ก็จะออกให้นะครับออกเอกสารให้ใบหนึ่งเขาเรียกว่า หนังสือรับรองสิทธิ์การขอออกโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะเพื่อไว้เป็นหลักฐานนะแล้วก็เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการออกโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็นำใบนี้แหละครับไปรับใบเรียกว่าโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเมื่อได้รับโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมมาปุ๊บเนี่ยก็อะไรครับ ใบหนังสือรับรองตัวนี้ก็เป็นอันสิ้นผลไปนะครับทีนี้ถามว่าโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเมื่อไปทำแล้วมันมียังไงครับก็แน่นอนประเด็นเรื่องที่เขาโฆษณากันครับก็คือเรื่อง เปลี่ยนสิทธิ์ ใช้คำว่าเปลี่ยนสิทธิ์ใช้คำว่าซื้อขายซื้อขายเปลี่ยนมือได้ไปยัง อะไรครับ ไปยังบุคคลนอกที่ไม่ใช่ทายาทนั่นแหละครับแต่บุคคลนั้นต้องมีคุณสมบัติต้องตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กฎหมายปฏิรูปที่ดินกำหนดก็คือต้องประกอบอาชีพเกษตรกรประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักมีคุณสมบัติเป็นเกษตรกรใช้เวลาส่วนใหญ่ในรอบปีทำการเกษตรเป็นหลักนะครับถามว่าทำอาชีพอื่นได้ไหมหลายคนถามอาชีพอื่นได้นะครับแต่อาชีพอื่นต้องเป็นอาชีพเสริม เป็นคนยากคนจนรายได้น้อยได้โอกาสนั่นแหละครับ หลักใหญ่หัวใจสำคัญก็คือต้องซื้อขายเปลี่ยนมือได้แต่เป็นไปตามอะไรครับ ตามระเบียบสปก.เพราะฉะนั้นมันก็ฟิกอยู่ดีครับมันก็บังคับมันก็อยู่ในกรอบอยู่ดี เพราะฉะนั้นหลายคนก็ประเด็นเรื่อง33ได้แก้หรือเปล่า33มาตรา33ว่ามีประกันสังคมก็ต้องบอกว่าไม่ได้แก้นะครับ เพราะว่าถ้ามีประกันสังคมเท่ากับคุณทำอาชีพอื่นเป็นหลักนะครับแต่ถ้าโดยสมัครใจ39ได้ครับตัวนี้ เสียเองครับเป็นกรณีเสียเองตัวนี้เราก็มีเหตุที่จะเอื้อนเอ่ยกล่าวอ้างกับพนักงานเจ้าหน้าที่นะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่เท่าที่ผมดูไล่ดูนะครับร่างระเบียบตัวนี้ก็ไม่ได้บอก ไม่ได้เขียนว่ามีการซื้อขายกันตรงๆนะครับการซื้อขายยังผิดระเบียบ ยังผิดระเบียบนะครับยังผิดระเบียบตัวนี้อยู่นะครับผิดระเบียบของสปก.อยู่แต่ที่เปลี่ยนมือได้กฎหมายใช้คำว่าสละสิทธิ์ครับ <laughs> นั่นแหละครับก็ไปเล่นคำใช้คำว่าสละสิทธิ์ ซึ่งจริงๆการสละสิทธิ์ให้บุคคลนอกที่ไม่ใช่ทายาทเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ระเบียบปี64ตัวนี้แล้ว ที่ใช้บังคับตั้งแต่16กรกฎาคม2564แล้วแต่ตอนนั้น ภาคปฏิบัติส่วนใหญ่เกิดปัญหา แต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าภาคปฏิบัติจะเกิดปัญหาหรือเปล่านะแต่ก็มีการปลดล็อกในหลายส่วนก็คือส่วนของว่า ส่วนมีการบังคับว่ากรณีเป็นคนนอก กรณีเป็น กรณีที่ คนได้รับเอกสาร โฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยต้องทำประโยชน์ ตัวเนี้ยจะไม่ได้ฟิกจะไม่ได้บังคับแล้วว่าต้องทำประโยชน์ด้วยตนเองสามารถ เขาเขียนตามระเบียบเนี่ยเขาเปิดช่องว่า เว้นแต่จะได้รับอนุญาตนะครับเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจาก สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมครับก็คือตามมาตราตามข้อ7เดิมของระเบียบว่าด้วยหน้าที่นั่นแหละนะครับ ก็คืออ่านให้ฟังอีกทีก็ได้ก็คือแต่ก่อนเนี่ยเขาจะเขียนว่าต้องทำประโยชน์ด้วยตนเองเต็มตามความสามารถไม่นำที่ดินทั้งหมดหรือบางส่วนไปให้บุคคลอื่นไม่ว่าขายให้เช่าหรือให้เขาทำประโยชน์หรือพฤติกรรมใดๆที่แสดงให้เห็นในลักษณะนั้นและเขียนเพิ่มขึ้นมาว่าเว้นแต่ได้รับความยินยอมจากสปก.นะก็คำว่าเว้นจากความยินยอมก็คือเป็นการเปิดช่องให้ไป ยังบุคคลภายนอกได้นะก็หมายถึงว่าบุคคลภายนอกสามารถเข้าทำประโยชน์ได้นะเมื่อได้รับใบนี้นะเมื่อได้รับเอกสารเนี้ยสามารถเข้ามาทำประโยชน์ได้เรียกว่าเป็นการปลดล็อกระเบียบหน้าที่ด้วยระเบียบว่าด้วยเรื่องหน้าที่ของปี35นะก็คือ ระเบียบว่าด้วยคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินว่าด้วยการให้เกษตรกรและ สถาบันเกษตรกรผู้ได้รับที่ดินเนี่ยมีหน้าที่ต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างนั่นแหละ ตัวนี้ก็มาปลดล็อกแก้เพิ่มเติมได้แต่ตัวนี้มันแตกต่างจาก64 64ที่มีปัญหาประเด็นเรื่องสละสิทธิ์ไปยังคนนอกเนี่ยมีใน64แล้วแต่ประเด็นปัญหาที่เจ้าหน้าที่ ระดับปฏิบัติการไม่กล้าทำเท่าที่ผมได้พูดคุยหลายๆคนก็คือจากจุดนี้แหละข้อนี้ข้อ7ตามระเบียบว่าด้วยหน้าที่การเข้าทำประโยชน์ว่าต้องทำเองทั้งหมดนะครับไม่นำที่ดินทั้งหมดหรือบางส่วนไปให้บุคคลนั้นเข้าครอบครองเพราะระเบียบมันเขียนไว้แค่นั้นครับ ตัวนี้เขาคงเห็นปัญหาละฝ่ายกฎหมายหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการปรับแก้ในการออกตัวนี้ออกประเด็นเรื่องโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเขาก็เลยมีการ เปิดช่องขึ้นมาว่าเว้นแต่นะฮะก็พูดง่ายๆ ถ้ามีการซื้อขายตาม โฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมตามกฎหมายของสปก.ก็จะได้ รับ การยกเว้นว่าคนอื่นสามารถเข้าทำประโยชน์ได้นี่เป็นช่องแรกสิ่งที่จะได้รับนั่นแหละ ประเด็นที่2การเข้าถึงแหล่งเงินทุนจริงๆเข้าถึงแหล่งเงินทุนอ่ะมันมีมาแต่เดิมแล้วหลักๆก็คือธกส.นั่นแหละแต่การเข้าถึงแหล่งเงินทุนก็คือเป็นไปโดยส่วนใหญ่ก็คือ การทำบันทึกข้อตกลง พูดง่ายๆการทำบันทึกข้อตกลงก่อนหน้านี้ก็มีครับกับธกส.นั่นแหละแค่นั้นแต่ว่าเห็นว่าแนวตามแนวทางเนี้ยเขาจะไปคุยกับสถาบันทางการเงินอื่นๆของรัฐเป็นหลักก่อนนะครับก็อาจจะมีเพิ่มจากธกส.ขึ้นมานะประเด็นเรื่องการเข้าถึงแหล่งทุนการจำนองก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานอกเหนือจากนี้ก็ค่อยว่ากันละกันนะครับจะนำมาหยิบยกมาไล่เลียงเล่าสู่กันฟังแต่ณวันเวลานี้ ประมาณนี้ครับ